สวัสดีครับกับข้าวในครัววันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักกินกันครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนครับ ส่วนผสมวันนี้เป็นน่องไก่ติดสะโพก350 กรัมนะครับสับเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงครับ เครื่องในไก่200 กรัมอย่าลืมขูดเอาไขมันแล้วก็หั่นเป็นชิ้นล้างทำความสะอาดเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ตรงกึ่นก็บ้างให้เรียบร้อยนะครับจะได้สุกได้ง่ายครับ ฟักเขียววันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงเพราะว่าเราทำแกงครับเราจะไม่ใช้ชิ้นใหญ่เหมือนซุปนะครับใบโหระพาครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ พริกแกงเขียวหวานครับ พริกแกงแดงหรือว่าพริกแกงเผ็ดนั่นเองครับใส่ลงไปเล็กน้อยเพิ่มสีสันครับ น้ำปลาครับผม นี่นะครับน้ำตาลปี๊บใครชอบหวานใส่เพิ่มได้ครับเกลือป่นครับ ใบมะกรูดฉีกครับผม หัวกะทิ250 ml นะครับอันนี้ใช้กะทิสดครับ แล้วก็หางกะทิ700 ml ครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปได้เลยครับ จากนั้นเคี่ยวให้หัวกะทิเดือดงวดสักครู่หนึ่งก่อนครับใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวเรื่อยๆครับ ใครชอบแตกมันเคี่ยวให้น้ำแห้งไปเลยนะครับ พอเคี่ยวมาจนเริ่มงวดตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปได้เลยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเล็กน้อยการใส่พริกแกงเผ็ดลงไปในแกงเขียวหวานนอกจากจะทำให้น้ำแกงสีสวยน่ากินแล้วยังทำให้น้ำแกงมีกลิ่นหอมเพิ่มด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันดู จากนั้นผัดจนพริกแกงละลายเข้ากันดีครับเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกะทิเริ่มแตกมันแบบนี้ครับใครชอบแตกมันก็เคี่ยวนานๆครับจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เกลือป่นครับ ตบด้วยน้ำปลาครับ อัตราส่วนตามนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสามารถปรับรสเพิ่มได้ครับ คราวนี้เราก็รอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายดีครับ เราสามารถเคี่ยวพริกแกงไปเรื่อยๆจนงวดได้ครับ พอพริกแกงงวดตามต้องการเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยครับใครจะใช้ไก่ส่วนอื่นก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่ครับ ตรงนี้เร่งไฟแรงขึ้นมาอีกนิดครับเราจะผัดจนกว่าเครื่องในไก่และไก่จะเริ่มสุกก่อนครับ ระหว่างผัดให้โรยใบมะกรูดลงไปครับเพิ่มกลิ่นหอมของเมนูแล้วก็ช่วยดับคาวให้กับเนื้อสัตว์ได้ครับ วันนี้หม้อที่ผมใช้เป็นหม้อชาบูนะครับจะขนาดเล็กแล้วก็ก้นมันจะตื้นครับ เหมาะสำหรับทำเมนูแกงมากๆครับแกงที่หม้อไม่ใหญ่มากๆครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ ฟักเขียวลงไปได้เลยครับ พอใส่ฟักลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งก่อนครับ เกลี่ยให้ดีครับ จากนั้นก็ใส่หางกะทิตามลงไปได้เลยครับ การใส่แบบนี้ในกรณีที่ใครไม่ทราบอัตราส่วนของหางกะทิครับ จะทำให้เรากะปริมาณหางกะทิให้ท่วมฟักพอดีตามที่ต้องการครับ พอใส่หางกะทิลงไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งเคี่ยวรอจนกว่าฟักจะสุกครับ อย่างตอนนี้ฟักสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พอฟักสุกเรียบร้อยแล้วน้ำแกงเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็โรยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบลงไปได้เลยครับ พอน้ำแกงโดนกับพริกจนมีกลิ่นหอมและเริ่มสุกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็โรยใบโหระพาครับ ตอนโรยใบโหระพาไฟต้องแรงน้ำต้องเดือดนะครับ ใบโหระพาจะได้มีกลิ่นหอมครับผมแล้วก็ไม่ดำคล้ำสีเขียวสดน่าทานครับ คราวนี้นะครับเราก็รอจนกว่าใบโหระพาจะสุกดีครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักครับ ทำง่ายมากๆ อัตราส่วนมีในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ใครดูไม่ทันลงไปดูด้านล่างได้ครับ ผมจดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีครับ